Morning ค่ะทุกคน วันนี้เรากินอะไรคะ วันนี้เรามากินน้ำปั่นกันนะคะเพื่อนๆ เอ่อมันมีอะไรมั่งคะ เราจะไล่ให้ฟังนะคะ มันมีอะไรมั่ง เราจะไล่ให้ฟังนะคะ ไล่วันนี้หมดไหม คงจะหมดอยู่ ถั่วดำถั่วแดงถั่วเขียวถั่วเหลือง ถั่วขาว แล้วก็มีแครอท มีบีทรูท มีกระหล่ำม่วงค่ะ แล้วก็มีกล้วย ใส่กล้วยนี้เข้าไปค่ะ กล้วยเลย กล้วยหอมก็ไม่ใช่ กล้วยไข่ก็ไม่ใช่ กล้วยอะไรก็ไม่รู้ กล้วยนี่แหละค่ะ ใส่เข้าไป ยอมมากินให้ดูนะคะว่า เออใส่บีทรูท เห็นไหมซีบีทรูทมันก็จะม่วงๆทั้งกำลังม่วง มันก็ซัมมะปีค่ะ เดี๋ยวมากินให้ดูนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นจังไหนมันแซ่บบ่ มันก็เนื้อ เป็นรสชาติผัก มันก็ แซ่บสไตล์ผักนั่นแหละค่ะ ผักปั่น